ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ตัวโหดเลยไคเวิร์ดอะฟูบาซ่าได้
พี่ตีฟังบาต้ามิลาน
โหแล้ววิ่งอย่างไว
ใช่ฟู
บาต้า
อ่ะ
บาซ่ามิลานได้หมดไคเวิร์ดอะตัวโหดเลย
มิลาน
แฟนบอกว่าเบาๆหน่อยจะนอน
สามทหารเสือ
ไอ้เหี้ย
มันเบาไม่ได้แล้วพี่ถ้าไคเวิร์ดมา
มันเบาไม่ได้
ไปไปพี่ไปพี่ตีอย่าหยุดไปต่อ
ตัวนี้ขายวันนี้ดวงกูดีจัดเลยกูพูดให้
ผม ผมเห็นผมเห็นโดอานายแม่งยืนโบกมืออยู่ตอนนี้รออยู่อ่ะตอนนี้รอที่จะวิ่งออกมาแล้วอ่ะ
ใช่มันมันรอขึ้นรถเดียวกูละเอาอะไรเอาเงินก่อนไหมหรือว่าไง
ใช่
เงินกันนะ สองหมื่นล้านเชดโด สองหมื่นล้านเชดโดกูมีเงินแสนล้านอีกครั้ง comeback fucking real fucking ลาว fucking พม่าเวียดนาม กัมพูชามาดิ
พี่สวยสวยรวยรวยจัดพี่รวยจัดรวยจัด
ระดับพี่ต้องนี่แล้วพี่อาหรับดูไบแล้วพี่ตีไม่มีอันนี้พวกนี้
แป๊บ
โทรมา
โด
สหรัฐอาหรับ
สหรัฐ
ขอตัวที่กูใช้แค่นั้นแหละตีแล้วขายพี่น้องรัก
อิมิเรต และจบเลยพี่ชาย
ใช่
จบเลยน้องจัดให้อยู่แล้วเปิดอะไรก่อนนี่
จัดมา เปิดการ์ดกากก่อนเก้าเก้าอ่ะพวก
เอางี้
อันไหนอันไหนอัน
เก้าเก้าอ่ะเก้า
ตัว
ไหนอันไหน
แปดเก้าเก้าอ่ะ
เอาเปิดเงินกัน
ตัวที่ลุงใช้โดนโดอานายเงินเดี๋ยวค่อยเปิด
เงินเยอะชิบหาย
ไม่เงินเงินมึงเปิดไอ้นี่ก่อนดิมึงไปการ์ดเงินดิตีมึงไปการ์ดเงิน
เอาลวกเอาลวกลาไปเออ
ทำไง
ก่อนนั่นน่ะการ์ดด้านซ้ายเนี่ยอ่า
การ์ดบีบีอ่ะ การ์ดบีบีอ่ะเออนั่นแหละนั่นแหละ
เออแล้วมึงก็ติ๊กไปให้หมดติ๊กแล้วเลื่อนล่างๆเลื่อนล่างๆ
มันหมดแล้ว มันหมดแล้วเออนี่หมดแล้ว
เอาหมดแล้ว ในเว็บเด้งแล้วโดมา
นั่นไง
โอ้ย
โดอานาย
ไม่มันคือตัวเดียวคือตอนนี้คือมันรู้กันเพิ่งคุยกันเสร็จ
item เหมือนเดิมแล้วก็เปลี่ยนเป็นแพ็คการ์ดนักเตะ
จากนักเตะอ่ะ
อืมถูกต้อง
นั่นแหละเปิด
แล้วเปิดไหนก่อน
เก้าเก้าไปก่อนเลยข้างบนน่ะ ข้างบนสุดอ่ะเออเนี่ยแหละเนี่ยแหละ
นี่เหรอ
เนาะแบบว่า
เปิดไปเลยการ์ดกาก
สาม สามมึงป้า
สามถึงแปดกากจัด
แต่ถ้าไฟมานะพี่ตี
ดูดิไฟแบบ ไฟแบบตดๆอ่ะอ่ะรอดู
อ้าวกูสั่งเวยอันนี้กูสั่งเวยกูเปิดสองเลยกูขี้เกียจรอ
<laughs>
ใช่ใช่ถูกต้อง
กูสั่งเวยกูสั่งเวย เพราะกูรู้ไง
น่าสั่งไว้ไป
โอ้โหไฟตดๆยังไม่มาเลย
ไม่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 เว็บไม่ต้องการเราไม่ต้องการ
ข้างบนอ่ะข้างบนขวา
พันร้อยห้าสิบพันร้อยห้าสิบ
ข้างบนขวาเออ
พันร้อยห้าสิบพันร้อยห้าสิบอะร้อยห้าสิบ
อี บี เอส
ข้างบนขวาก่อน
อะเห็นไหมน่ะ เออนั่นแหละ
เนี่ย
เอ้ยนี่ของดีนะ
อันนี้ของได้ลุ้นนะ
อืม
อันนี้กูคัดกูคัดทิ้งนะกูไม่เอานะกูบอกก่อนนะใครอยากได้อะไรกูไม่เอา
อ่าไม่มีไม่มีไม่มี
อ่าโอเค ไม่เอาไม่เอาอันนี้ไม่เอานะบอกแล้วนะว่าไม่เอา ไม่เอาไม่เอา
สวยสวยสวย
ไม่เอาจริงไม่เอาจริงไม่เอาจริงอันนี้ไม่เอาจริง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เวทเวทเวทเบาเวทเวท
ไม่เอา
เขาเขารวยจากใบนี้กันกินเนี่ย
ไม่ดี
ใช่
ผมบอกเลย ดูดิ
พี่ตีที่ของดีนะพี่
อืม ไม่ดีอันเนี้ยโง่
ดีคุยอะไรอย่างโง่เลยเฮีย
เออ
เมื่อแหกตาดูที่เป๊ปไอ้สัตว์
ผมไม่เอาเลยไม่เอาเลยสักใบ
บอกว่ากูไม่เอาไงกูบอกไม่เอาไง
สวยพี่เจ๋ง การร้อยห้าสิบพี่
คันร้อยคันร้อยห้าสิบคันร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ พี่จัดไปเลยสองใบอันนี้ไม่อันนี้ไม่เกี่ยว
อันนี้สองเวย
ไม่มึงเมื่อกี้มึงสั่งเบยไปแล้วมึงสั่งเบยไปสี่ใบแล้วไอ้โง่ไอ้เหี้ย
สองเวย สองเวยอีก
เอางี้งั้นผมว่าพี่สั่งเวยแม่งทั้งหมดที่พี่เอามาเลยดีกว่า
<laughs>
แล้วมึงพูดเฮียอะไรๆบอลสัตว์ในเมื่อรุดกุลิตจะมาหากูอ่ะมันนั่งเครื่องบินมาดิคริสเตียโนโรนัลโดอ่ะมันมาดิไปฝรั่งเศส
สองใบโดมา
ฝรั่งเศส
เอ็มบัปเป้
ฝรั่งเศส มาเกเลเล่
เฮ้ยเวียล่า
เอาไปเลยครับ
เวีย
เฮ้ย
เฮ้ยเวล่า
ร่าเอ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ไอ้
เฮีย
ได้
เหี้ย
ไอ้เหี้ย
อยู่มีล้าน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 
ไอ้เหี้ย
ตัวด
ถ้าติดวีล่าได้
ี
ไอ้เหี้ย
เนี่ยเก่งนะเนี่ยปีเนี้ย
มาด
สวย
ิ
ไอ้สัส
สวย
อยากเอา
กูบอกแล้วกูพร้อมลั่น
เชียโคตรมาไปต่อไปต่อพี่ไปต่อไปต่อ
นี่ดวงโมโห ไอ้สัตว์
ผมผมรีบไปเล่นรัดละ
ลั่นจริงลั่นจริง
แล้วมันเคยนักเตะมาอีกไหมล่ะเคยเห็นมาไหมล่ะ เคยเห็นซ้อนไหมล่ะ ไปดิ
ลั่นอีกแล้วดิ
ไม่มีหรอกสอนอังกฤษ
อังกฤษ เวลูนี่
อังกฤษ ปีกขวา
แบ็คแบ็คแฮมแบ็คแฮม
แบ็คแฮมแบ็คแฮม
แบ็คแฮม
แบ็คแฮม
อุ้ย
โอ้ยเฮีย
เฮีย
อืม
แต่ปีนี้ปีนี้ปีนี้ไม่ไม่ได้เท่าไหร่แต่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไม่พี่จี ปีนี้อยู่ปารีสพี่เขาไปอยู่ปารีสปีนี้ พี่เล่นเลย
มาดิ มาดิ
ปีนี้ปีนี้แบ็คแฮมปารีสนะพี่ปีนี้เอาจริงๆ
หลานล้านอ่ะ หลานล้านต้องมีมีไหมมีโดนใจรีเบิร์ตหรือยัง
ยัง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 
เอาง่ายเข้าปารีสพี่ได้พี่ตีแบ็คแฮมเมื่อกี้ใช้ได้
เข้าปารีสได้แบ็คแฮมอ่ะ
เอาร้อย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 
ร้อยก่อน
อันนั้นแหละนั่นแหละอันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละไปนึง
อะไร
ร้อยก้อนร้อยก้อน
ไหนร้อยไหนไม่เอา
เอ้ยแปดแปดเนี่ยแปดขวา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 อ่า
เก้าเจ็ดอ่ะ
ไม่เอา
อ่าเนี่ยการันตีแปดเนี่ย
อันนี้พี่เปิดไปเลยสองใบพี่
กูไม่เคยหวั่นว่ากูจะสั่งเวยกูไม่เอา
ถูกต้องพี่ชายถูกต้อง
กูไม่เอา บี ทีบีนักเตะกระจอก
สวย สวยสวยนี่ไง
กูตามหาแบบ
อีเป็นไง
นักเตะกระจอก
กูตามหาคนกูตามหาคนใจถึงแบบนี้มานานแล้ว
อิตาลี ปีกขวา
กระจอกกระจอกจัด
เยซ่า
เจียซ่าเจียซ่าแพง โอ้เจียซ่าบ้านไร่เขาไปทำสวนปีนี้
เบเดดี้ <laughs>
ฟอร์มเลยตก
เดโก้โจต้า
ไปพี่ไปเอาต่อพี่
แต่เก้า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 
เอาต่อพี่เก้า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  เก้าเก้าสามถึงแปดโอ้ของ
อันนี้ก็จอก
เบื่อกูเบื่อกูเบื่อกูเบื่อ
ควายอีกแล้ว สวยอย่างนั้นแหละ
ไปเลย
สวยสวย
กูตามหาคนแบบนี้มานานแล้ว
กูแบบกูไม่เอา
มึงจะเจอ
สวย
ไงทำไม
เฮ้ย
เฮ้ย
เพราะกูไม่เอาอ่ะ
บราซิล
เฮ้ย
กูไม่เอาอ่ะ
อังกฤษ
อังกฤษแบ็คขวา
วอลเกอร์
ลิเจมลิเจม
เออ
ลิเจมเซลซี โอ้โห
โอ้โหเฮีย
กูไม่เอาไงก็กูไม่เอาทำไม
เออก็ดีก็ดีก็ดีแล้วชิลเนาะ
เออกูไม่เอา
ก็ชิลดี
เออ
นั่นแหละพี่ร้อย
เฮ้ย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 
ใจเย็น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 
ไอ้ตี
อะไรอะไรอะไรเอา
ใจเย็น
อย่าไอ้เคี้ยวใบนี้แหละ
ใบนี้ใบโหด
ไอ้สัตว์
อ่ะร้อยร้อยร้อยหนึ่งอ่ะร้อยหนึ่งอ่ะเออ
ร้อยร้อยร้อยเออ
อันนี้กูก็ไม่เอา
อย่าอย่าอย่าเออเอาเอาเถอะพี่เอาเถอะพี่เอา
โอ้โหไอ้เหี้ย
แม่อันอันนี้โง่
เถอะ
กูไม่เอา
พี่พี่ตีเลือกพี่ตีเลือกถูกแล้วเพราะมัน
เออกูไม่เอา
มันมีแต่ของควายควาย
อุ้ย
เออ
เอ้ย
กูไม่เล่น
อุ้ย
เฮ้ยปารีส
ปารีสพี่ตี
ปารีส
เอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ยวิติน่า
วัตินยากูต้องใช้
เดี๋ยวแจ๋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 ว
ได้เล่นได้เล่น
ใช่ได้ใช้ได้ใช้ได้ใช้วิติน่า
ได้เนียได้เนียปะได้เนียปะ
ได้เนี่ยพี่ได้ได้ได้อยู่
อันไหนอีก
ไอ้ข้างบนข้างบนน่ะข้างบนน่ะ
ไหนอันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เออ
นั่นแหละนั่นแหละ
อันนี้ใบกาก
ไปกากไปกากไม่
ไม่เอา
อันนี้เอาไหมมีใครเอาไหม
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไปเลยไปเลยไม่เอาเออไม่เอาสวยนี่แหละคนคนที่เขารวยเขารวยจริง
ไม่เอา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  ไม่เล่น
เฮ้ย
เขาของจริงเฮ้ยเอาเอ็นเอา
เอลเอ็น
อุ้ย
เอ็นเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยซีดาน
ฮอลแลนด์
เฮ้ยไอ้กองหน้า
อุ้ย
ซีดาน
อุ้ย
ซีดาก็เหี้ยแล้วตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
ซีดานเฮียกองหน้า
ตัวอะไรอ่ะพัทริไคเวิร์ดไอ้เหี้ยพัทริไคเวิร์ด
เฮ้ยเฮ้ยใครเว้ยเฮ้ยสองไอ้เหี้ย
ฮอลแลนด์
เท่าไหร่โอ้ยเฮีย
เอาเรื่องแล้ว
สองล้าน
ฮอลแลนด์พัทริไค
สองล้านล้าน
ล้าน
เวิร์ด
เฮ้ย
อุ้ยสัตว์
สองล้านล้านไอ้สัส
สองล้านล้าน
ไอ้เหี้ย
ไอ้
ตัวโหด
พี่
เฮีย
เลยไคเวิร์ดอะฟูบาซ่าได้
ตี พี่ตีฟังบาต้ามิลาน
โอ้โหแล้ววิ่งอย่างไว
ใช่ฟู
บาต้ามิ
อ่ะ
บาซ่ามิลานได้หมดไคเวิร์ดอะตัวโหดเลย
ลาน
แฟนบอกว่าเบาๆหน่อยจะนอน
สามทหารเสือ
ไอ้เฮีย
มันเบาไม่ได้แล้วพี่ถ้าไคเวิร์ดมา
มันเบาไม่ได้
ไปไปพี่ไปพี่ตีอย่าหยุดไปต่อ
ตัวนี้ขายนอก
เตะไปเตะไปต่อ
ใครจะหยุดพี่ได้พี่ไคเวิร์ดอะ
ไอ้เฮีย
ใครจะหยุดกูได้
ไปต่อพี่ไปต่อ
เฮ้ยใบใบดีนอกปะ
ใครจะหยุดกูได้
เฮ้ยเขาบอกนอกได้เป็นหมื่นอ่ะเขาบอก
อ่าไป ไปไปที่นอกครับไปที่นอกมันไม่นานครับแต่ถ้าเกิดตอนนี้น่าจะน่าจะยังไม่มีฟรีนะไม่มีใครเปิดไม่ค่อยมีใครเปิดได้นะ
กูคนแรก
นอกได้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 
กูคนแรก
ไอตีเขาบนเขาบนเขาบนทีละใบนะ
นอกได้ พี่ตีพี่ตีลองลองไปกดกดขายดิมีคนตั้งรับป่ะ
เดี๋ยวพึ่งดิ
คนตั้งรับ
อันนี้
เปิดก่อน
ได้นอกได้นอนอ่ะ
เอาไหม
ใบเดียวใบเดียวใบ
ไม่เอา
เอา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 
เดียวใบเดียวใบ
ไม่
เอา
เดียว
เอา
เอา
ใบเดียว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 
เอาทีละใบ
พี่ตี
เอาไหม
ใบนี้
ไม่พี่ตี
ทีละใบ
แล
พี่ตีเปิดใบเดียวอ่ะมันก็เหี้ยอย่างที่ลุงแม็กเปิดอ่ะแต่ถ้าพี่เปิดแบบเนี้ย
เอา
อ่ะแล้วแต่มึง
พี่ก็รู้อยู่
แล้วแต่มึง
ไม่กูถามว่าเอาไหมบอส
ไม่
เอา
เอาเอา
เอาไม่
อันนี้
เอา
เอา
ไม่เอาเอาไม่เอาโอเค
ไม่เอาสวย
โอเค
อ้าวโอ้โหเฮีย
นั่นแหละ
ไอสัตว์
แอล เอ็น แน่นอนกูการันตีพี่กูนี่แหละรวย มาแน่นอนแมนซิตี้เอ้ยนั่น
อุ้ย
อุ้ยบา
วินี่
อุ้ย
ซิกองหน้า
โอ้โหเฮียเอ้ย
ออโต้
ตัวพี่โหดตัวที่โหดอยู่
ก็ไม่เอาไงไม่ใช้
ก็ไม่เอาถูกต้อง
ใบที่โหดพี่
สวยสวย
ใบนี้มันโง่นั่นแหละ
ไม่เอา
อันนี้
นี่กูก็ไม่เอา
พี่
ใบเดียวใบเดียวนะใบเดียวนะใบเนี้ยใบเดียวนะ
อันนี้เอาอันนี้ไม่เอา
เอา
ตี
เอาไหม
เอาเถอะ
ใบเดียวเอาใบนี้เอา
เอาเอา
เอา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 
เอาใบนี้โหดมึงค่อยๆดิคอนเทนต์ไอ้เหี้ย
เอาไปดิเอาไปดิเอา
เอาพี่เอาเอาพี่ตีใบนี้เอา
ขอกำลังใจหน่อยพี่ตี
พีเอ
ใบนี้
ใบนี้ใบ
สสองล้านล้าน
เอาพี่
แล
เรามาแล้วพี่
เออ
ใบนี้เอาพี่ใจใบนี้เอา
สองล้านล้านเรามาแล้วนี่
เปิดหนึ่งใบบอ ค่อยๆทีละใบ
พี่ก็เปิดไปดี
เอาใบนี้ใบใบนี้ไม่เอา
พี่ก็เปิดไปติ
ไปไปทิ้งไปเลยทิ้งไป
ตอเลส
มึงฟังนะไอ้พวกตัวกากๆควายๆตั้งแต่ร้อยสิบเจ็ดสิบแปดมาละชัดเลย
อังกฤษ แอล บี
อ่าใช่เลยโง่โจไอชลีโค
แอฟริโคปะ
แอชโค
เออได้อยู่ร้อยยี่สิบเอ็ดได้อยู่ได้หกแสนได้ขายออกขายออกพี่
ขายออกขายออกกูขายไปแล้ว
เออมาขายออกมาขายออก
ขายออกขายออกเอาเอาต่อพี่อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด
ใบนี้เอาใบนี้เอา
อย่าหยุดมันมาแต่ตัวเดิมๆไปพวกเคียเนี่ยปีแรด ปีแรดกูบอกเลย
<laughs>
มีตัวอะไรบ้างจะมาปีแรดตัวเคียอะไรอีก ปีแรดไอโคเซ่ คาราเกอร์ควยอะไรไม่รู้อะตัวพวกโง่ๆอย่างนั้นอะเอาเลยพี่เปิดเลย
แป๊บหนึ่งมึงรอแป๊บหนึ่ง
ไอพี่จะรอแป๊บหนึ่งอะไรวะ
แป๊บหนึ่ง กูนี่อยู่ กูเปิดนักเตะในตำนานอยู่
เฮ้ย อย่าบอกนะว่า สเต็ปการเอารูปขึ้น
ไอ้มึงขยายใหญ่ยังไงวะโอเค อะไร
อะไรอ่ะ
นักเตะตำนานมาแล้ว
โอ้
โอเค
อ่าโอเครวยแน่นอนรูปนี้มาแล้วอ่ะ
<laughs>
นักเตะตำนาน
และเฮียนี่มันเป็นยากูซ่าด้วยในชีวิตจริงอ่ะ
ถ้าถ้าวันนี้ลงต่อยกับตะวันฉายใครชนะ
นักเตะในตำนาน
ตะวันตะวันฉายคงลงไปนอนกับพื้นอ่ะ
<laughs>
เอาเลยพี่เอาเลย เดี๋ยวมาแน่นอน
พร้อมลั่น สาม
มาแน่นอน
สอง
ไป
โรนัลโดคริสเตียโน
โดโด
โรนัลโด อาร์ ไน
เอางี้โดอะไรมาหมื่นหนึ่งแบ่งไหม
โดอาร์ไน แบ่ง
คนละสองแสนอะหมื่นหนึ่งต้องแบ่งนะ
แบ่งห้าหมื่นแบ่งมึงแบ่ง
อ่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ชาย
แบ่งหมด
แบ่งนะต้องแบ่งต้องแบ่ง
แบ่งหมดแบ่งหมดแบ่งหมด แบ่งหมด เพราะกูดวงดีแล้ว เพราะ ผมอะ
อุ้ยผู้ผู้อย่างนี้ใช่เลย
ดูหัวก่อนว่าหัวล้านไหม
ผู้บราซิลผู้สไตล์บราซิล
ดูหัวก่อนเลยดูหัวก่อนเลยล้านเปล่า
ผู้สไตล์บราซิลแน่นอน
ถ้าหัวเหมือนไอ้นี่ชัด
ชัดเลย
ชัด
ได้เอาพี่เอามา เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ช้าๆพี่ช้าๆช้า
อุ้ยร้อยยี่สิบเอ็ดว่ะ
อุ้ยร้อยยี่สิบเอ็ด
อุ้ยร้อยยี่สิบเอ็ดเลยเฮียใครวะ
แต่มีผมป่ะแต่มีผมป่ะ
ดูหัวดิ
ไอ้นี่
อ่ะกูให้ทาย
ไอ้
รอยคีน
โอเว่น
รอยคีนรอยคีน
ไมเคิลโอเว่น รอยคีนหัวโล้นอันนี้โอเว่น โอเว่นโอเว่นรู้เลยโอเว่น
ตัวเล็กที่หมายอะ
โอเว่น
โอเว่นว่ะเต๋
โอเว่นโอเว่นพี่ตีโอเว่น
อ่ะ
โอเว่น
โอเว่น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 ละอันนี้โอเว่นละ
กูไม่จริงกูไม่เชื่อ
โอเว่นละเอียชัดละโอเว่น
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
โอเว่นแพง โอ้โหตัวเดิม
กาตูโซ่ไอ้เฮียใช่เลยสัตว์
<laughs> ตัวที่หากันควัก
กาตูโซ่อีกแล้ว
ที่เราไปกดขายแพทริกไคเวิร์ดดิ ไม่พวกพวก
แล้วมีใคร มีใครดวงดีเท่ากูปะวะไอสัตว์
อ่ะ ลุงลุง ลุงลุงเห็นป้าคือคือใบใบพวกเฮียใน
อืม
แอล เอ็น น่ะเราเปิดได้แต่ตัวเดียวกันลุงก็เคยเปิดได้ผมก็เปิดได้ คือตัวพวกเฮียเนี่ยแต่ว่าพี่ตีเปิดใบอื่นอ่ะมันได้ตัวอื่นเห็นไหม
ใช่ ใช่ อ่าอ่าอ่า
พี่เรากดขายแพทริกไคเวิร์ดดิ คนเขาก็หากันให้ควักฟรีไม่ไม่มีในตลาดสวยพี่ลองกดสอง
ไม่มีไม่มีเลย นอกได้พี่นอกได้
stat หน่อยพี่ สอง stat หน่อยสอง stat หน่อย
ดูไงอ่ะ
ส่องดูเวลเต็มเวลเต็มหน่อยกดแว่นนะขยับแว่นหน่อย เวลเต็มหน่อยเวลเต็ม full team หน่อย full team เต็มหน่อยโอ้โห
อุ้ย
เว้ย โอ้จบสกอร์ดี
กูทำฟูบาซ่า
หาได้อยู่พี่
เอา
นอกได้อยู่
แล้ว อันนี้อ่ะ
อืม